สวัสดีครับ ผมฉัตรชัย ฉัตรภิญญาคุปต์จากหน่วยจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปรายงานการวิจัยเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทย ความเปราะบางท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครับ การสรุปอันนี้เป็นเป็นเป็นการสรุป ตอนที่สามนะครับ โดยเฉพาะในตอนที่สามนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการทำความเข้าใจ กับความสมานฉันท์และความคิดต่างของสังคมไทยนะครับ งานงานนี้เป็นสรุปรายงานการวิจัยที่ดำเนินการโดยสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยมาเริ่มกันเลยครับ เพื่อให้ได้ภาพที่เป็นปัจจุบันของความสมานฉันท์ในสังคมไทย และการศึกษาเชิงลึกเพิ่มขึ้นในประเด็นความคิดต่าง ความแตกแยกที่อาจจะเกิด จากความคิดต่าง ตลอดจนปัจจัยที่อาจทำให้เกิดความแตกแยกของสังคมไทยครับ คณะผู้วิจัยของสถาบันวิจัยป๋วยนะครับ จึงได้ทำแบบสอบถามภายใต้โครงการวิจัยคิดต่างอย่างมีภูมิครับ โดยทำการเก็บข้อมูลสำรวจระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยมุ่งทำความเข้าใจใน สี่ ประเด็นหลักนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ความสมานฉันท์ในสังคมไทยเป็นอย่างไรในปัจจุบัน สอง ลักษณะความคิดต่างในสังคมไทยเป็นอย่างไร สาม ความคิดต่างส่งผลให้เกิดความแตกแยกหรือไม่อย่างไร และ สี่ ปัจจัยสำคัญที่มีความปัจจัยสำคัญที่มีความสัมพันธ์กับความแตกแยกของสังคมไทยมีอะไรบ้างนะครับ ความสมานฉันท์ของสังคมไทย เป็นเป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบันครับ ความสมานฉันท์ของสังคมหรือ social cohesion นะครับ เป็นประเด็นคำถามที่มีคะแนนที่ต่ำที่สุดในบรรดามิติต่างๆของคุณภาพสังคมไทยจากการสำรวจวิจัยนะครับ สะท้อน สะท้อนข้อมูลสำรวจโครงการวิจัยคิดต่างอย่างมีภูมิในประเด็นนะครับได้แก่ หนึ่ง ความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งวัดโดยความกินดีอยู่ดี สอง ความเป็นสมาชิกในสังคม ซึ่งแสดงถึงความเข้าใจถึงตลาดแรงงานการศึกษา สาม ความสมานฉันท์ซึ่งแสดงถึงความพอใจร่วมกันของคนในสังคม และ สี่ การเสริมสร้างพลังทางสังคม ซึ่งประเมินการมีตัวเลือกความมีอิสระในการกำหนดเส้นทางชีวิต และความมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมืองของคนในสังคม ทั้งนี้พบข้อสังเกตที่น่าสนใจ จากองค์ประกอบดัชนีความสมานฉันท์ในสังคมนะครับ ดังนี้นะครับสองประเด็น หนึ่ง กลุ่มผู้มีรายได้น้อยมีความเชื่อใจ คนในสังคมในระดับต่ำ กว่าความเชื่อใจคนในสังคมของกลุ่มผู้มีรายได้สูงอย่างมีนัยสำคัญ โดยกลุ่มคนที่มีรายได้ในควินไทล์คือแบ่งเป็นห้าภาคนะครับ โดยกลุ่มคนที่มีรายได้อยู่ในควินไทล์ล่างๆมีค่าเฉลี่ยคะแนนความเชื่อใจของคนในสังคมต่ำกว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ในช่วงควินไทล์สูงๆอย่างมีนัยสำคัญครับซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าดัชนีความเชื่อใจของคนในสังคม มีความสัมพันธ์ทางบวกกับรายได้ครับ กลุ่มคนอายุน้อยมีความเชื่อมั่นในสถาบันต่างๆของประเทศต่ำ กว่ากลุ่มคนอายุมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ เอ่อมี มีความเชื่อมั่น ในสถาบันต่างๆต่ำกว่ากลุ่มคนที่มีอายุในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี และกลุ่มมากกว่า หกสิบ ปีอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจจะสะท้อนช่องว่างระหว่างคนรุ่นใหม่กับระบบโครงสร้างเดิมที่มีอยู่เดิม ลักษณะความคิดต่างในสังคมไทยเป็นอย่างไร จากการศึกษาพบว่า หาก หากพิจารณาในในภาพ cross section ภาพตัดขวางของกลุ่มตัวอย่างครับทั้งมิติอายุพื้นที่อาชีพรายได้จะพบว่าการกระจายตัวอยู่ที่มีความหลากหลายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอายุเป็นมิติที่มีการกระจายตัวของความคิดต่าง ที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นชัดเจนมากที่สุดนะครับ โดยกลุ่มคนที่มีอายุน้อยน้อยกว่า สามสิบ ปี มีทัศนคติและค่านิยมค่อนข้างไปทางคิดใหม่ ให้เท่าเทียม มากกว่าร้อยละเก้าสิบ และสัดส่วนของกลุ่มทัศนคติและค่านิยมแบบคิดใหม่ ให้เท่าเทียม ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับตามอายุที่เพิ่มขึ้นครับ ความคิดต่างส่งผลอย่างไร ความคิดต่างส่งผลให้เกิดความแตกแยกหรือไม่อย่างไรนะครับความคิดความคิดต่างและความหลากหลายทางความคิด เป็นรากฐานของการสร้างสรรค์และพัฒนา เป็นฟันเฟืองเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศในระบอบประชาธิปไตย อย่างไรก็ตามความรู้สึกไม่ดีอคติต่อคนคิดต่าง ปัจจัยเหล่านี้อาจจะนำไปสู่ความแตกแยก และเป็นอุปสรรคต่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความร่วมมือกันต่างๆของภาคส่วนต่างๆได้ คณะผู้วิจัยพยายามหาคำตอบว่าความคิดต่างของคนไทย เจือปนด้วยความรู้สึกไม่ดีหรืออคติที่นำไปสู่ความแตกแยกในสังคมหรือไม่ โดยศึกษาความสัมพันธ์ของความคิดต่างกับความรู้สึกไม่ดี ต่อคนต่างความคิด และกับความมีอคติทางความคิด ต่อคนคิดต่างครับ คณะผู้วิจัยได้ออกแบบคำถามเพื่อวัดความรู้สึกต่อคนฝ่ายตรงข้ามในหลายๆมิตินะครับ เช่นความไว้วางใจกัน ความรู้สึกไม่ชอบ ความยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และความเห็นอกเห็นใจกันที่จะช่วยเหลือหากเดือดร้อน การศึกษาพบว่าคนทั้งสองกลุ่ม ต่างมีความรู้สึกไม่ดีต่อคนอีกฝั่งหนึ่งจริง สะท้อนจากคะแนนความไม่ชอบที่ค่อนข้างมาก และความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือในระดับต่ำผลการศึกษาดังกล่าวสะท้อนสะท้อนสะท้อนให้เห็นความสอดคล้องกับงานวิจัยในต่างประเทศหลายๆชิ้นเช่นกันนะครับ ดังนั้นพอจะเห็นได้ว่าในโลกของความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย หากเราขาดทั้งความไว้ใจ ขาดทั้งความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้ออาทรต่อคนคิดต่าง หรือแม้แต่การ ยอมที่จะเปิดใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับคนที่คิดต่างจากเราในระดับปัจเจกบุคคลแล้ว การร่วมมือในระดับโครงสร้างในระดับองค์กรในระดับภาคส่วนที่มีโครงสร้างซับซ้อนกว่านี้คงจะเป็นเรื่องยากกันดีนะครับ อคติทางความคิดต่อคนคิดต่าง คณะผู้วิจัยได้วัดความมีอคติและการเหมารวมต่อคนคิดต่างและพบว่าคนทั้งสองกลุ่ม คิดว่าทั้งสองฝ่ายมีความคิดต่าง มากกว่าความแตกต่างจริงๆครับในเกือบทุกประเด็นคำถามนะครับ ผลการศึกษาครั้งนี้สอดคล้องกับหน่วยงานกับกับการศึกษาหลายๆหน่วยงานในในสหรัฐนะครับ ที่พบว่าคนส่วนใหญ่ในสหรัฐคิดว่าคนที่สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม คิดต่างจากตนมากกว่าความที่เป็นจริง คิดต่างจากตนมากมากกว่าที่เป็นจริง ความคิดของคนทั้งสองกลุ่มที่สะท้อนความคิดต่างที่เกินจริงนี้ ทำให้คนสองกลุ่มที่อาจจะมีความคิดคล้ายกันไม่สามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงร่วมกันได้ เพราะไม่ทราบว่าที่จริงแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดคล้ายกันเหมือนกัน ครับ กล่าวโดยสรุปแล้ว จะพบว่าความคิดต่างในสังคมไทยเจือปนไปด้วยความเกลียดชังและอคติ ซึ่งนำไปสู่ความแตกแยก และความขัดแย้งในสังคม อย่างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันเองครับ โปรดติดตามตอนที่สี่ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของสรุปรายงานการวิจัย ของโครงการนี้ได้เร็วๆนี้นะครับ